เสียงอ่าน status จากเพจ Dungtrin วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า เนื้อหา ความรู้สึกล้มเหลวเป็นทุกข์รสเดียวกัน คือ หมดท่า หมดค่า หมดใจ เกิดจากสองเหตุ หนึ่งคือทำไม่สำเร็จ สองคือไม่ได้อย่างใจ ต้นทุนก่อนรู้สึกล้มเหลว ทำให้เช้าวันใหม่ของแต่ละคนต่างกัน หากรู้มากศึกษามากเพียรพยายามมามาก ล้มลุกคลุกคลานมามาก กลับฟื้นคืนยืนผงาดมามาก พอตื่นนอนในเช้าวันใหม่ จะเหมือนชาร์จแบตเต็ม มีความกระตือรือร้นพอที่ความคิดจะผุดขึ้นในหัวว่าเดี๋ยวเอาใหม่ ลืมคำว่าผ่านความล้มเหลวมาอีกครั้ง เปลี่ยนเป็นคำว่า ขึ้นบันไดมาอีกขั้น ความรู้น้อยศึกษามาน้อย เพียรพยายามมาน้อย ล้มแล้วลุกไม่เป็น ถ้าขาดคนช่วยฉุด พอตื่นนอนในเช้าวันใหม่จะเหมือนเครื่องชาร์จไม่ดี ชาร์จแบตไม่เข้า มีแต่ความกระปกกระเปี้ย สงสารตัวเอง เหลือแต่ความคิดติดสมองที่แห้งผาก ประมาณว่าเอาดีกับใครไม่ได้หรอก ลืมคำว่าต้องสำเร็จให้ได้ มีก็แต่คำว่าพยายามแล้วรู้ผลแล้ว ต้องรอสักพักกว่าจะได้เครื่องชาร์จดีๆมาเติมไฟ ก็เกิดความคิดประมาณ เอาใหม่อีกทีหน้า หากไม่รู้อะไรเลย ไม่ศึกษาอะไรเลย ไม่เพียรพยายามอะไรเลย เอาแต่คาดหวังรอให้โลกตามใจฉัน เอาแต่หกล้มหกลุกอยู่ในจินตนาการ เอาแต่โทษว่าใครทำให้ฉันเป็นอย่างนี้ ขอให้ใครช่วยแล้วเขาไม่ช่วยก็ด่าเขา อยากให้ใครมองแล้วเขาไม่มองก็แช่งเขา ตื่นนอนแต่ละเช้าจะเหมือนแบตเสื่อม ต่อให้เครื่องชาร์จดีก็ไม่มีไฟเข้า รีบร้อนดูถูกตัวเองตัดสินตัวเองรบกับจินตนาการด้านร้ายแล้วแพ้ แค่นั้นก็รู้สึกอ่อนปวกเปียกเหลวไหล และล้มเหลวไม่เป็นท่าได้แล้ว ล้มเองทั้งยืน โดยไม่ต้องให้ใครมาผลักแล้ว ต่อให้รู้ทั้งรู้ว่าแบตเสื่อม ก็หวงความเสื่อมไว้อย่างนั้น ไม่คิดเปลี่ยนเป็นอันขาด ความรู้สึกล้มเหลว เป็นบันไดส่งให้สูงขึ้นสำหรับคนส่วนน้อย เป็นหล่มให้ติดนานสำหรับคนอีกหลายคน เป็นหลุมดำให้ดักดานชั่วชีวิตสำหรับคนส่วนใหญ่ เพราะคนส่วนใหญ่เลือกที่จะเป็นคนส่วนใหญ่ แต่คนส่วนน้อยเท่านั้น ที่เลือกจะเป็นคนส่วนน้อย โปรดติดตามเพจ Dungtrin ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ